สวัสดีค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้นะคะก็จะเป็นสูตรเด่นบนนะคะ2ตัวมาตัวนะคะ บางทีก็มาทั้ง2ตัวเลยนะคะ เรามาดูกันนะคะ สูตรนี้เดินดีเดินยาวนะคะท่านผู้ชมมาฝากอ่านคำเตือนสักนิดนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะคำนวณขึ้นมาก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายการพนันทุกชนิดนะคะ FC สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ บางทีนะคะเขาก็มีเข้ามีหลุดนะคะ ก็ลองมาดูกันสูตรนี้ยังไม่เคยหลุดนะคะ มาตามกันนะคะ อันนี้จะเป็น3ตัวบนนะคะหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยบนหน้าข้อ1นะคะที่เรามาตั้งนะคะ2บวก2เป็น4ค่ะเอามาบวก4อีกทีนะคะก็เป็น8ค่ะ8 9ค่ะ เข้าที่ตัวนี้นะคะ มางวดที่2นะคะก็เอา3บวก8เป็น1ค่ะ บวก8อีกทีนะคะก็เป็น9ค่ะ9 0นะคะนี่มาทั้ง9ทั้ง0เลยนะคะ FC นะทิพช้างพูดไปว่าบางทีเขาจะมา2ตัวเลยนะคะ มาต่อกัน งวดที่3นะคะเอา3บวก0บวก1นะคะก็เป็น4ค่ะ4 5ค่ะ มาที่ หลัก10นะคะ สูตรนี้เคยเป็นสูตรเก่านะคะ FC พี่ช้างเคยเอาไปจับคู่2ตัวบนนะคะ อีกสูตรเขาหลุดไปนะคะแต่สูตรนี้เขาก็ยังเดินต่ออยู่ก็เลยเอามานำเสนอให้นะคะ เอา3บวก5เป็น8ค่ะ8บวก3เป็น1นะคะ1 2ค่ะ ก็เข้าที่หลักหน่วยค่ะ งวดที่5นะคะเอา3บวก9เป็น2ค่ะบวก2เป็น4นะคะ4 5ค่ะ งวดนี้มาหลัก10ค่ะ มางวดที่6นะคะ งวดที่6เอา2มาบวก4เป็น6ค่ะบวก6อีกทีนะคะก็เป็น2ค่ะ2 3นะ อันนี้มาทั้ง2ทั้ง3เลยนะคะ เนี่ยมาหลักร้อยหลักสิบนะคะ มาต่อกันงวดที่7หรือเปล่านะคะ เอา3บวก2เป็น5นะคะเอา5บวก9เป็น4ค่ะ4 5ค่ะ งวดนี้มาแค่หลักสิบนะคะ มาดูงวดที่ 8 ที่เพิ่งออกไปนะคะ เอา8บวก5นะคะ ก็เป็น 3 ค่ะ 3บวก5นะคะ ก็เป็น 8 ค่ะ 8 9 นะ งวดนี้เขาไม่มาหลัก 10 หลักหน่วยนะ งวดนี้เขามาหลักร้อยนะคะ มาหลักร้อยนะ ส่วนงวดที่ 9 นี้นะคะ มาต่อกันนะคะ หลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วยบนหน้าคอ 1 นะคะ 8บวก6เป็น 4 นะคะ ก็มาบวก 6 อีกทีนะคะ ก็เป็น 0 ค่ะ 0 1 ถ้าสมมุติว่าสูตรนี้เขายังมานะคะ พี่ช้างคิดว่าน่าจะเป็นหลักร้อยนะคะ หลักร้อยนะคะ เก็บไว้เลย 2 ตัวนี้นะ อีกสูตรนะเขาจะเป็น 90 นะคะ อีกสูตรยังไม่ได้ลงคลิปนะ คงไม่ลงให้แล้วนะ ก็จะเป็น 0 กับ 1 หรือว่า 2 นะคะ เอาจริงๆนะ ถ้าสมมุติว่าหลักร้อยนะ ที่เขาจะมาจริงๆนะ ต้องกันไว้บ้างนะคะ 0 1 2 9 6 อันนี้ก็มี 5 ตัวแล้วเนาะ ถ้าเรากันไว้บ้างนะ ตัวเด่นนะคะ ก็ 0 กับ 1 กับ 9 นะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นสูตรเก่านะคะ ที่เอาแยกออกมาทำให้นะคะ งวดที่ 1 นะเขาก็มา 10 หน่วยเลยนะคะ งวดที่ 2 ก็ยังมา 10 หน่วยนะคะ งวดที่ 3 ก็ยังมาหลัก 10 นะคะ งวดที่ 4 หลักหน่วยนะคะ งวดที่ 5 ก็ยังหลัก 10 นะคะ งวดที่ 6 ก็ยังหลัก 10 หลักร้อยนะคะ งวดที่ 7 ก็ยังหลัก 10 นะคะ งวดนี้แหละค่ะ เขาไม่มาหลัก 10 นะ หรือว่าเขาอาจมาหลักร้อยนะคะ ก็แล้วแต่ FC นะคะ ก็เอาเก็บติดๆไปบ้างนะคะ FC ที่ 3 ตัวบนของเราอ่ะ FC ที่พี่ช้างพูดไปว่าเขาจะชนกันที่ตัวเลข 6 หรือ 64 หรือ 54 นะคะ FC ก็เอานี้ไปจับคู่เลยนะคะ ไปจับเป็น 3 ตัวบนด้วยนะคะ FC อย่าลืมนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาตามกันสูตรเด่นล่างกันนะคะ 2 ตัวมาตัวเช่นกันนะคะ ก็ยังเป็นสูตรเก่าเช่นกันนะคะ เพราะว่าอีกสูตรเขาหลุดไปนะคะ อีกสูตรเขายังเข้า ก็เลยจะเอาสูตรที่เข้าเอามานำเสนอให้ FC นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ FC เพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ FC บางท่านก็ยังขอหวยลาวนะคะ ถ้ามีอะไรเน้นๆ เดี๋ยวจะมาให้อยู่นะคะ FC นะ ก็ประมาณนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านทุกคนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ